หาดวาลมูนนะคะ ที่เราโชว์ไปเป็นหาดในเมืองนะคะ คนจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบหาดที่สงบสงบนะคะ ขับรถออกมานอกเมืองหน่อยทางอากาซุนเออร์บูนะคะ เขาจะมีหลายหาดให้ลงเล่นนะคะ แต่บางหาดก็เป็นหินนะคะ อย่างหาดในหมู่บ้านเราตรงพื้นก็จะเป็นหินนะคะ จะไม่เป็นทรายขาวสะอาดแบบนี้นะคะ หาดนี้สวยมากนะคะ เป็นหาดลับนะคะ น้ำไม่ลึกนะคะ วิวสวยมากนะคะ เห็นเกาะแก่งนะคะ หรือเราจะขับเรือมาจอดตรงหน้าหาดเลยก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่คนสวีเดนก็นิยมขับเรือมาลงหาดกันนะคะ แถวเมืองอากาซุนนะคะ แถวบ้านเรานะคะ จะมีเกาะต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขับเรือไปจอดตรงเกาะนะคะ ก็ลงว่ายน้ำกันนะคะ ที่สวีเดนเวลาอากาศร้อนนะ ถึงร้อนเขาก็เย็นสบายนะคะ เพราะต้นไม้เขาเยอะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองหลวงเมืองไหนนะคะ ก็มีป่าเยอะๆแบบนี้นะคะ ผู้ตึกสวยๆนะคะ อยู่แค่เฉพาะใจกลางเมืองนะคะออกมานอกเมืองหน่อยนะคะ จะเป็นป่าแบบนี้นะคะ ทุกเมืองนะคะ คนสวีเดนชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานะคะ ช่วงเด็กปิดเทอมพอดีนะคะ ส่วนใหญ่ 80%นะคะ คนสวีเดนพักร้อนนะคะ เขาจะไม่อยากทำงานช่วงนี้นะคะ เพราะอากาศดีนะคะ เขาก็จะมีบ้านรถนะคะ แคมปิ้งนะคะ ในป่านะคะ เป็นเดือนๆเลยนะคะ จนหมดพักร้อนนะคะ ถึงจะกลับบ้านนะคะ แถวที่เราอยู่ก็มีแคมปิ้งหลายที่นะคะ ถ้าแคมปิ้งที่ดังๆต้องจองก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนนะคะ ไม่งั้นเต็มนะคะ ถ้ามีโอกาสเราจะพาไปดูแหล่งแคมปิ้งนะคะว่าคนสวีเดนเขาอยู่ยังไงนะคะ อันนี้ทางเข้าหาดนะคะ มีแต่คนแถวนี้ที่รู้จักนะคะ ลึกลับหน่อยนะคะ มาสวีเดนต้องเช่ารถขับนะคะ คุณจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ รถเมล์ไม่มีผ่านนะคะ รถเมล์รถสาธารณะเขาน้อยนะคะที่นี่นะคะ อันนี้ทางเข้าไปหาดนะคะ ก็จะมีป้ายบอกตลอดนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวป่าไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เราเดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ทุกป่านะคะก็จะมีทางเดินของคนนะคะ เพราะคนที่นี่ชอบออกกำลังกายในป่านะคะ ชอบเดินป่านะคะ เราก็จะมี mark สีไว้ให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวหลงเพื่อนๆเดินตามไปเลยนะคะ ถ้ามี mark สีให้แบบนี้เพื่อนๆก็เดินตามทางที่เขาทางเดินนะคะจะมีให้นะคะ ทางเล็กๆแบบนี้นะคะ เราเจอทางออกแน่นอนนะคะหาดนี้เขาจะมีที่จอดรถนะคะ จอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้าป่ามานะคะประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะเจอทะเลนะคะ เดินเลียบทะเลไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ พวกต้นบลูเบอร์รี่อะไรเยอะแยะเลยนะคะ ที่เรามานี่คือเหมือนเขามีเกาะกลางน้ำนะคะ มีหาดอยู่สองหาดนะสองด้านกับอีกด้านหนึ่งมีคนแคมปิ้งนะคะ เราก็เลยไม่กล้าไปถ่ายนะคะ มีเรือมาจอดเยอะเลยนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีคนเยอะนะคะ หาดสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีทุกหาดนะคะ จะมีห้องน้ำไว้ให้นะคะแล้วมีที่ปิ้งย่างให้นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนๆเพื่อนๆอย่าไปปิ้งย่างนะคะ อาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะคะ จะโดนปรับนะคะ ค่าปรับเขาสูงนะคะที่นี่นะคะ ลูกเรานะคะ ธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ต้องเล่นอะไรแบบนี้นะคะ Ew, har du?